มีตัวไหนบ้าง ไอซีนะพี่ สี ม่อนทำยังไงให้พี่เห็นแบบ คือพร้อมพร้อมกับเนี่ยมันเหมือนเป็นกระจกอะไรเงี้ย ได้ไหม
อันนี้แบบ
รอบรอบสูงเนี่ย เข้ามารอบชัดมากเลย
มันส่งด้วย
อืม เนี่ยเหรอ
มันส่ง แบบ
อันนี้ ของ เนี่ยตรง สวยไหม ไม่สวยไม่พอ เดี๋ยว
แต่มีคนเยอะ
อืม
เริ่มเลยแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
คนคนไทย
ถ่ายเข้าไปในกลุ่มแล้วให้เห็นในกลุ่ม
หน่อยจริงนะ
อ่ะพร้อมห้าสี่สามสอง
ใช่ไหมว่า คิว ซี ปล่อยมาได้ไง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านปฐมฤกษ์ไลฟ์ครับ กับผมพี่กฤษฐานนท์นะครับ วันนี้นะฮะอยู่ด้วยกันกับ สายฝนนะฮะมาพร้อมกับสายฝนเลยครับพี่ๆนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผมได้งานสวยๆมาฝากอีกเยอะเลยครับวันนี้นะครับผมอยากจะมอบความสวยให้กับพี่ๆเลยอ่ะวันนี้ปังๆแน่นอนนะ <laughs> ใช่ไหมขอบคุณครับ วันนี้มีความแบบเป็นไทยมาฝากพี่ๆด้วยนะครับ เป็นงานผ้าแบบคือเป็นงานผ้าที่ลายผ้าสวยครับพี่ๆนะครับ เป็นงานผ้าสวยแล้วก็วันนี้จะมีงานแบบ blazer แบบนี้มาฝากด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานผ้าแบบเปลือกไม้นะครับ แล้วก็เป็นการพิมพ์ลวดลายเข้าไปค่ะพี่ๆนะครับผม blazer แบบนี้ใส่ทำงานได้สวยเลยอ่ะพี่ๆนะครับผมแล้วมันจึ้งเนาะนะฮะ <laughs> แล้วมันจึ้งนะครับ ขาดแต่อย่างเดียวเลยอ่ะคือตอนนี้คือต้องบอกว่ามีเสื้อเนาะแต่ว่ามันไม่มีกระโปรงไม่มีกางเกงใช่ไหมนะครับผมแต่ว่าตัวนี้มีผ้าอยู่พี่ๆเพรียวด้วยได้นะฮะ ใช่แล้วจ้านะครับผมสวยงามค่ะพี่ๆนะครับผมก็จะมีงาน blazer มีงานเสื้อมีงานหลากหลายรุ่นเลยนะครับพี่ๆนะครับที่จะเอามาอวดกันวันนี้นะฮะใครที่อยากจะได้งานอะไรนะฮะวันนี้คือต้อน ต้อนรับกันก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่าเรื่องของของตัวงานใช่ไหมฮะวันนี้ ใช่แล้ววันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะพี่ๆนะครับผมขอบพระคุณครับพี่เจ๋งครับนะครับคุณคุณพี่สมรด้วยนะครับคุณเบียร์บอกว่านกยูงในหุ่นนะคะได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะเปิดงานนกยูงให้ด้วยนะครับงานรุ่น พี เอ็กซ์ แน่นอนครับพี่ๆวันนี้ต้อนรับทุกท่านนะฮะด้วยคำว่าไทยไทยครับพี่ๆใครที่เข้ามาในไลฟ์ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถ ทักทายกันด้วยคำว่าไทยไทยได้เลยครับพี่ๆนะครับวันนี้มีความเป็นไทยมาฝากพี่ๆแน่นอนนะครับผมฝากด้วยนะฮะวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เข้าไปในกลุ่มต่างๆเนาะพี่ๆเนาะนะครับก็จะเป็นการอันดีมากนะครับผมอย่างน้อยนี่คือแบบว่าจะได้มีคนเห็นงานสวยๆของเราเยอะขึ้นครับพี่ๆนะครับใช่แล้วค่ะขอบพระคุณครับนะฮะพี่พี่พานุพี่พานุมาตรใช่ไหมฮะก็ต้อนรับค่ะวันนี้จะมีงานเสื้อตัวนี้ไหมนะครับตัวนี้จะไม่ได้เปิดนะพี่ๆแต่ว่าตัวนี้คือจะเป็นงาน pre-order ให้แล้วกันเนาะใครอยากได้งานสวยๆกับงานรุ่นนี้เปิด pre-order ให้ครับแต่วันนี้นอกจากงานรุ่นนี้มีของผู้คุณผู้ชายด้วยเป็นงานคอจีนพี่ๆนะครับผมสวยๆนะฮะ <laughs> พี่บอลชนกสวัสดีค่ะนะฮะพี่กุ๊กสวัสดีค่ะนะครับวันนี้ดีจังเลยอ่ะได้เห็นรูปโปรไฟล์ของลูกค้าแต่ละท่านด้วยของพี่ๆแต่ละท่านด้วยเนาะเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราเราเปิดเปิดไลฟ์นะพี่ๆจะไม่จะไม่เห็นแต่คอมเมนต์แต่ไม่เห็นรูปโปรไฟล์ก็เลยไม่รู้ว่าพี่ๆเป็นเป็นแบบไหน <laughs> หน้าตาเป็นแบบไหนวันนี้ได้เห็นหน้าหน้าตาในโปรไฟล์ของพี่ๆทุกท่านเลยอ่ะนะครับผมดีใจจังเลย <laughs> นะฮะขอขอบพระคุณครับนะฮะขอต้อนรับครับวันนี้เหมือนเดิมครับอยู่กันทั้งหมดหกช่องด้วยกันเนาะบ้านฟ้าบ้านแดงแล้วก็บ้านดำด้วยนะครับผม อยากจะได้งานอะไรวันนี้พิมพ์คำว่าไทยๆเข้ามาก่อนครับพี่ๆทักทายกันได้เลยวันนี้งานของผู้ชายจะเป็นงานรุ่นนี้นะครับผมมีแบบจีนๆมาฝากด้วยนะครับมีแบบจีนๆมาฝากพี่ๆด้วยเสียงไม่ออกไมค์นะคะนะครับพี่โอม เอ็ม จี ค่ะ เดี๋ยวน้องลองเช็คให้อีกทีหนึ่งค่ะนะครับสักครู่นะคะนะครับผมพี่วรัญญาพี่แท็กสวัสดีครับพี่แท็กวันนี้มีงานเสื้อผู้ชายนะครับลายผ้าสวยมากตัวนี้จะเป็นลายภูเก็ตครับเป็นตึกชิโนกับรถโหดห้องค่ะพี่นะครับผมสวยนะครับรุ่นนี้ก็จะมากันสองสีเนาะอันนี้คือเตรียมจะใส่ให้พี่ๆได้ดูด้วยนะฮะใช่ไหมนะครับคุณเอมขอบพระคุณครับนะครับผมวันนี้เราจัดให้ครับงานผู้ชายนะครับเมื่อครู่นี้พี่เหมียวบอกว่าพี่เหมียวอยากจะเห็นงานตัวนี้นะครับเป็นงานเสื้อคอจีนคุณผู้หญิง เร่งเช็คงานให้อยู่นะพี่ๆนะครับผมเร่งเช็คตัวไมโครโฟนให้อยู่เนาะนะครับผม ขอบพระคุณค่ะพี่พี่รับพี่พัฒน์นะฮะตัวนี้พี่ขางานคอจีนนะครับ